เรียกพี่ได้นะเรียกพี่ได้ไหม พี่โชติรอดผงครับรุ่นหนึ่ง ท่านอดีตอาจารย์ใหญ่ ในประจำตัวยี่สิบสี่ยังจำได้ พี่สุจินต์สุขเสือครับ ครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ ช่วยเหลืองานนี้อย่างเต็มที่มีอะไรขาดตกบกพร่องให้บอกนะ นายกดำรงนพรัตน์ครับนายกเทศมนตรีตำบลหนองฉาง นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะถึงแม้ว่าตัวท่านจะไม่ว่างก็ส่งรองโอมาดูตลอดนะครับ อีกท่านหนึ่ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีคุณพัฒนันท์หัสแดงครับ หมอสาวนะขวัญใจชาวหนองฉาง นะครับอีกท่านหนึ่งมาบุญชูเซ็นเตอร์นะครับคุณบุญชูสุประดิษฐ์อาภรณ์นะครับ และงานนี้จะขาดท่านนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าถือว่าสำคัญมากเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่สำคัญในการจัดงานเตรียมงานมาแล้วหลายวันผู้อำนวยการชูชาติสะอาดผู้อำนวยการโรงเรียนหนองฉางวิทยา นะครับอันนี้คือส่วนที่ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้มาร่วมเป็นเกียรติแก่งานเรานะครับและมีอีกหลายท่านโดยเฉพาะยิ่งคุณครูที่เกษียณแล้ววันนี้ก็ได้รับความกรุณาเป็นอย่างดีครับอันดับต่อไป
เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอเชิญชวนทุกท่านตั้งนะโมพร้อมกัน เพื่อกล่าวคำถวายผ้าป่าเพื่อการศึกษาครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมะยังพันเต ตังสุกุระจีวรานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ปังสุกุระจีวรานิ สัปริวารานิเป็นห่วงอาจารย์อำเภอเป็นห่วงทักแล้วว่าจะเป็นของสงฆ์ไม่ใช่อ่าเดี๋ยวหลวงปู่อ่าจะย้ำให้ย้ำให้ไม่ต้องตกใจงานนี้เดี๋ยวหลวงปู่จะ กับสองแสนเศษนะหลวงปู่นะ ว่าจำได้กันนะ
เจริญพร คณาจารย์ทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสอันดียิ่ง ที่ท่านทั้งหลาย ได้มาตั้งเป็นสมาคมของศิษย์หนองฉางวิทยา ให้ผอ.สมบูรณ์ที่เป็นประธาน เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการที่ จัดกิจการในครั้งนี้ แสดงให้เห็นว่ามีน้ำจิตน้ำใจโอบอ้อมอารีในหมู่คณะ ด้วยกันทุกคน ความปรารถนาดีของท่าน วันนี้เป็นวันสำคัญ สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านปรารถนาแล้ว ได้สมหวัง และก็ได้มีความหวังในวันข้างหน้าต่อไป ที่ท่านได้จัดกิจกรรมในวันที่เป็นหัวใจของคนไทยทุกคน คือปัจจัย การที่ปัจจัยสองแสนกว่าบาทนี้ อาตมาในฐานะคณะสงฆ์ที่มาทำพิธีในทางพุทธศาสนาวันนี้ ก็ขอยกปัจจัยในสองแสนกว่าบาทนี้ให้แก่สมาคมศิษย์โรงเรียนหนองฉางวิทยาต่อไป ขอเจริญพร
สาธุ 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 โอ้โห สุดยอด ครับ เจ้าหน้าที่ช่วยหยิบเครื่องไทยธรรมวางให้ด้วย
ลำดับต่อไปเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสกุลผู้อำนวยการสงวนทรัพย์ทิพย์รังสีถวายนะครับประธานฝ่ายสงฆ์และพระพุทธนะครับผู้อำนวยการสุชาติสะอาดนายแพทย์มนตรีหนองคายคุณครูสำลีเหลาทองคุณครูสุวิไลสุวาสคุณครูชวีวรรณทัพไทยรองเกียรติศักดิ์สุริศักดิ์คุณครูสุมาลีอุตมานคุณครูลักษณาลัยพัฒนพานิชสิบท่านครับเรียนเชิญครับ
ครับทั้งหมดนี้คือผลผลิตของโรงเรียนหนองฉางวิทยา
ท่านครับ
ครับชุดนี้ก็ไม่ธรรมดา เป็นทั้งเพื่อนครู ศิษยานุศิษย์
ไปบุญไปบุญไปบุญประธานของเออ รอสักครู่ครับรอเดี๋ยวเวลาถ่ายรูปจะได้สวยงาม สี่แปดเก้าอีกหนึ่งครับ การงานมาอย่างไพฑูรย์ ไพฑูรย์ไพแทน อ๋อ ที่เชอร์วอร์ด อุทิศแยกดินป่า ครับเชิญนะครับพร้อมแล้ว
น้อมกราบน้อมไหว้
ครับเราต่อไปก็เชิญเทียบ
ครับขอบคุณครับ ก็เทียบไปด้วยบุญด้วยกุศลนะ ท่านครูปัจจุบัน ผลผลิตของโรงเรียนขอฝากนี้นะขอฝากนี้ขออภัยด้วย จากยัง สรรสร้างศิษย์ สร้างสรรค์สังคมอุดมด้วยปัญญา โรงเรียนนี้เคยอยู่ อู่เคยนอน หมอนเคยหนุน พระคุณเคยพึ่ง เป็นหนึ่งในสถาบัน สร้างสรรค์ศิษย์ สรรสร้างสังคมอุดมด้วยปัญญาพัฒนาก้าวหน้า พ่อแม่ต้องกตัญญู คุณครู ต้องเคารพ พระสงฆ์ดี เพื่อนดีบริวารดี ต้องหมั่นคบ แล้วท่านจะพบกับความสุขความเจริญครับกรวดน้ำแผ่เมตตาเลยต่างคนต่างอุทิศเลยนะไม่นำนะนิมนต์พระคุณเจ้ากล่าวอนุโมทนาครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา โก วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ติ ขายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัช
ครับเตรียมรับน้ำพุทธมนต์นะ สงกรานต์ปีใหม่ไทยโบราณ
รถไอ้ยุ่งอ่ะ รถยุ่งรับมา